จำได้ใช่ไหม เทให้หมดกดตรงกลางครับกดลงไปจะเอาใหญ่แค่ไหนนั้นได้เลยก้นค่อยๆวนหน่อยครับใจเย็น สติมาสติ <laughs> พอนั่นแหละนั่นแหละครับนี่ได้อยู่นะ สวยอยู่ครับมาอีกอันหนึ่ง กว้างครับกว้าง นั่นแหละพอ
ว้าว
เนี่ยถ้าทำแบบเนี้ยเขาเรียกอะไรรู้ไหม มือกับใจอะตรงกัน คือใจคิดยังไงมือไปอย่างนั้นถูกไหมฮะ บางลูกค้าบางคนเนี่ยมือกับใจไม่ตรงกันเนี่ยคือใจไปอย่างละมือไม่ไป <laughs> ทีเนี้ยเราติดอย่างเดียวเรื่องเส้นนะครับ เส้นเนี่ยบีบตรง เบาๆเอามาตั้งตรงใจเย็นครับ ระนับหรือเปล่านะ ผมไม่ได้ยินเลย
1 2 3 4 5
มือเบาหน่อยนะเนี่ยใส่แป้งเปลืองนะครับ เราทำแป้งอะสวยแต่มาสอบตกไอ้ตรงเส้นเนี่ย
เราใช้แบบ3รูได้ไหม
ยังไงก็ได้ครับอันนั้นคืออนาคตแต่ตอนนี้ต้องเอาให้ได้ก่อน จะเอา3รู4รูเรื่องเรา <laughs> แต่วันนี้เอารูเดียวเอาให้ได้เอามาไก่มาสไปซี่กันที่ริยากิ อยู่นี่ นี่แหละนี่แหละถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว ไก่ต้องวางตรงอย่างนี้ก่อนนะครับเวลาเราทำเต็มเตาเนี่ยอันเนี้ยมันจะเกะกะไงไม้มันจะเกะกะนะครับแล้วเราหมุนแล้วค่อยพลิกมา มาอย่างนี้ลงก่อนครับ มาอย่างก่อนเลย โอเคสวยนะครับอันเนี้ยชึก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 อย่างเงี้ยนะครับ เบาๆนะอันนี้มันลื่นมาก สวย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  สวย ได้แล้วครับหมุนมา ปึ๊บครับทำแบบเหมือนไส้กรอกเมื่อกี้เลย ถือแป้งมาเอาเลยมาเอาเลยนี่มาเอาเลยมาก่อนเกียงไม่ต้องยกเกียงไม่ต้องยกครับมือซ้ายกดลงมือขวาดันมาครับมือขวาดันมาดันมาดันมาครับมาเลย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  ลงเลยครับ เชือบ ติดจะต้องเส้นนี่แหละนิดนึงเดี๋ยวค่อยไปปรับเอาเนาะอย่างอื่นก็ถือว่าได้อยู่นะครับ
เราคิดภาพไว้ว่าเราอ่ะจะต้องโรยเส้นแบบอย่างเซียนมากอ่ะ
แต่ผิดคาดใช่ไหม
ใช่
บางครั้งอ่ะสิ่งที่เราคิด
เราต้องโรยแบบนี้
มันก็ไม่ได้
เพราะว่าเราเห็นพี่มานะโรยแบบเซียนมากเราคิดภาพไว้
เอ้าคนสอนมันก็ต้องทำสวยดิครับ
เราคิดภาพไว้ว่า
ต้องเป็นอย่างนี้
เซียนแบบนี้เลย
แต่ในความเป็นจริงอ่ะ <laughs> คนละเรื่องเลยใช่ไหมบอกแล้วกับสิ่งที่คิดกับสิ่งที่ทำ <laughs> มันไม่เหมือนกัน <laughs> อ่ะ อันนี้มือไม่ร้อนแล้วนะเริ่มดีขึ้นเนาะ
ค่ะ
ครับแล้วเราก็สลับกันนะแล้วก็ถ้าร้อนก็แตะผ้าครับอันนี้โอเคครับ
ค่ะจากข้าว